มาครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัว Chery วี ยี่สิบสาม ครับ ด้านหลังผมนี่คือพี่มะขาม BizTalkNews ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทดลองกันว่าคนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กับคนสูง
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
จะนั่งหลังของ วี ยี่สิบสาม สบายไหม ไป
แบบสองคนด้วยนะ
แบบสองคนด้วย เปิดไงพี่
เปิดเปิดเปิดนี้กดเปิดอ่า
อ่า มาครับ
เขาบอกของเขาเป็นไอ้นี่นะ sofa seat
ตึ๊บเฮ้ยเหลือๆว่ะพี่ เป็นไงครับพี่ที่เหลือป่ะ
ได้เหลือเหลือนี่ขา
หัวหัว
ขาเหลือหัวก็เหลือเพราะว่า
อุ้ยหัวหัวโคตรเหลือเลยอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมไง boxy มันแบบหลังคาสูงอยู่แล้วไง
อ่า อ่า
นี่ก็หัวเหลือแล้วก็ขาอันนี้ก็เหลือเหลือแบบเยอะพอสมควรแล้วก็นี่ยังสอดได้อีกอีกหน่อยนึง
อืม อืม
ถือว่านั่งหลังดีนะ เพราะว่าเบาะมันกว้าง
นี่นี่นั่ง
เพราะมัน
อืม
เขาบอกเป็นอารมณ์เหมือนกึ่งโซฟาเลยนะ
เออ
อ่านั่งได้นั่งได้นั่งได้
อันนี้คุณลองดูฝั่งผมเนาะ คุณแล้วดูตัวผมอะเบลอเลยฮะ แล้วอ่ะลองนั่งแบบอืดๆ อืดๆก็ยังเหลือนะแบบ เฮ้ย นี่ก็สบาย แล้วหัวผมชอบสเปซหัวเว้ย มันแบบกว้างสบายมาก
มุมเอนมุมเอนเป็นไง ถ้านั่งแบบปกติอะมุมเอนเหมือนแบบ
ไหน อ่ะนั่งแบบปกติเอ้ยอันนี้ยังพอได้
อ่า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 
อันนี้ยังได้นะ ไม่ได้แย่นะ
อ่า
เออ มันปรับได้ปะ
ไม่ได้ พับได้อย่างเดียวแต่พับเอนเดี๋ยวนะ
อ่า
ลองดูดิ อ๋อเอนไม่ได้ เอนไม่ได้ ใช้ดึงข้างหลัง
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ ดึงไม่ได้เอ้ย
ใช่พับ
แต่พูดถึงระยะดึงไม่ได้มันก็ก็โอเคนะ
พับลง พับลงอย่างเดียว
อ่า ไม่มี ไม่มีไอ้นี่ตรงกลาง ไม่มีที่วางแขน
ใช่มี
เสียดายไม่เป็นไรพี่
ใช่ เราสามารถเบียดสามได้ไหมอัตรานั่งปกติ
อ่าอ่า
พี่นั่งปกติ
อืม อ่ะสมมติผมนั่งชิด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 พี่
คืบเดียว แล้วมันเหลือคืบเดียวเองนะ อัดได้อ่ะ
อ่ะอ่ะชิดชิดพี่
อ่านี่อ่ะชิดชิดกัน
เออ มันก็
มันมันมัน
คือคือ
คืออัดได้
ต้องไม่ใช่ไซส์เราอ่ะ
ใช่
อัดได้แต่ไม่ใช่ไซส์เรา
ใช่ อัดได้แต่ไม่ใช่ไซส์เราก็อ่าอ่านั่งสบายนี่
อ่ะ นั่งสบายนี่เหลือฮะ
คืบคืบหนึ่งนะเนี่ย ประมาณมือหนึ่งเนี่ย
อือหือ อ๋อ
มือหนึ่งคืบเดียว
ก็วางของได้ปะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะ สมมติวางของ
อ่ะพี่วาง
ปึ๊บ อ่ะ
กระเป๋าอ่ะคนละใบ
อ่า โอเคเออเอออย่างเงี้ยได้
โอเคเออได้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 
เออ นี่ ที่เปิดกระจก
เอออารมณ์แบบเท่ดีเว้ย
แล้วเปิดไงเนี่ยเปิดประตูไงพี่
เนี่ยนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ใช่เอ๊นี่
อ๋อ พี่เชื่อป่ะผมไปนั่งเทสลาเพื่อนอ่ะ
อะไรเป็นไง
เปิดประตูไม่เป็น
อ่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นผมถามทุกคนหน่อย เป็นไงบ้างฮะ